คือบ่มีเวลาก็มีงานประจำทุกคน ต้องทำงานประจำเนาะค่ะเนาะ ทักทายเพื่อนๆคือเก่าเนาะค่ะเนาะสัก ขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ผ่านหรือยังเนาะที่มาสวัสดีเนาะค่ะเนาะภาษาอังกฤษยายก็อ่านบ่ออกเด้อ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่มารับชมค่ะ มา เปิดบ้าน ยืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอง เพราะว่าครอบครัวเฮาแต่ละมือมันก็ต้องมีงะ มีใช้จ่ายทุกวัน ทุกแต่แต่จะพยายาม จะเข้าทุกมือเนาะค่ะเนาะจะพยายามเด้อค่ะเด้อ จะมายืนยันตัวตน เนาะ ทักทาย ยายฉลวยขนมนางเล็กทักทาย เพื่อนๆทุกคนจ้า คือเก่าค่ะ พอผ่านแล้วเราก็มาเน้นกับ คลิป ว่าจะผิดกฎหรือว่าทำแบบมากกับทักทาย ดื่มน้ำก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เขามารับชมเนาะค่ะ ผ่านแล้วเนาะค่ะเนาะผ่านสตรีมแล้วค่ะ ได้ตั้งค่าเรียบร้อย ส่งผลผลงานทุกวันเนาะค่ะเนาะ มา มายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ยัง ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆเลย นี่แหละว่ามายืนยันตัวตนที่แท้จริงเนาะค่ะเนาะบ่ต้องทักทาย ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ผลไม้มาฝากเพื่อนๆคือเก่า บ่มีเพื่อนมาทักทายกับเบิ่งดอกไม้ไปก่อนเด้อค่ะเด้อทักทายเพื่อนๆจ้า ส่งผลผลงานทุกวันเนาะค่ะเนาะ มา มายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ยัง ส่งผลผลงานทุกวันเนาะค่ะเนาะ มา มายืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ยัง ระบบเพิ่นก็คือสิปิดกัน ยายฉลวย ผู้ใดเพื่อนเพื่อนผู้ใดมีประสบการณ์ก็ ยายก็ ทักทายให้กำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่มาแวะมาทักทายเนาะค่ะเนาะแค่นี้ก็ดีใจ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็แวะทักทายกันได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ห่มจักหน่อยนี่เขียวงามพี่น้อง ถ้าถูกแดดจักหน่อยก็ใบเขาสิบ่ค่อยสวย แดดส่อง ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณแบบไปตัวเองค่ะ ยืนยันตัวตนกับ เอ ไอ เด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามาทักทายกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณขอบคุณที่มาทักทายกัน เปิด เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆมาทักทาย คุยกันเนาะค่ะเนาะหาความรู้หาประสบการณ์ให้กับตัวเองค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามาทักทายกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณขอบคุณที่มาทักทายกัน เปิด ผู้ใด <laughs> ไม่ต้อง เรามายืนยันตัวตนทักทายเพื่อนๆ มีอะไรก็พูดคุยกันได้เนาะค่ะเนาะ มีอะไรคุยกันได้ ถามกันได้เนาะค่ะเนาะ อยู่ใน สาธารณะ เพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะเนาะ ทาง สวยมาก สวยๆได้พี่น้องจ้า อ๋อเปิดตาให้แน่ค่ะ คุณ เอ ไอ ค่ะ จะปิดกันโดนหลาย ทักทายเพื่อนๆคือเก่าค่ะ เพิ่นบ่เปิดดวงตาให้เลย ขอบคุณหลายๆค่ะ มาทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะมาทักทายเพื่อนๆหาประสบการณ์ หาความรู้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ห่มจักหน่อยนี่เขียวงามพี่น้อง ถ้าถึกแดดจักหน่อยก็ใบเขาสิบ่ค่อยสวย ไม้มาฝากเพื่อนๆคือเก่า บ่มีเพื่อนมาทักทายก็เบิ่งดอกไม้ไปก่อนเด้อค่ะเด้อทักทายเพื่อนๆจ้า อยู่มีกินเนาะค่ะเนาะ ยังมีงานประจำ เป็นกำลังใจให้มือใหม่เพิ่น การเชื่อคือเก่าค่ะ พอผ่านแล้วเราก็มาเน้นกับ คลิป ว่าจะผิดกฎหรือว่าประสบการณ์ตัวเองที่ผ่านมาเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆแบบใดก็มาแชร์มาหาประสบการณ์ ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณ แบบไป ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆเลย นี่แหละว่ามายืนยันตัวตนที่แท้จริงเนาะค่ะเนาะบ่ต้องทักทาย ผู้ใดเพื่อนๆผู้ใดมีประสบการณ์ก็ ยายกัน เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามาทักทายกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณขอบคุณที่มาทักทายกัน เปิด กับบ่มีหยังดอกค่ะมา ยืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะเนาะ ยายกับพัน ตั้ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มา ช่องยายฉลวยขนมนางเล็กค่ะ ผู้ใดเพื่อนๆผู้ใดมีประสบการณ์ก็ ยายกันวันทุกเดือนเนาะค่ะเนาะ อันไหนพอหาได้การกินแต่ละวัน อันไหนขาดเหลือเราก็ต้องใส่เงิน เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามาทักทายกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณขอบคุณที่มาทักทายกัน เปิด ผู้ใดเพื่อนเพื่อนผู้ใดมีประสบการณ์ก็ ยายก็มี วันนี้อยู่หลังบ้านนี่พี่น้อง เดี๋ยวพอเห็น เห็นไหม ส่งผลงานทุกมื้อเนาะค่ะเนาะก็คือเก่าค่ะ พอผ่านแล้วเราก็มาเน้นกับ คลิป ว่าจะผิดกฎหรือว่าทำ ยายก็ดีใจแล้วค่ะ มื้อนี้นั่ง เสริมเย็นจักหน่อย แดดส่องยามมาแรงแดดจักหน่อย อยู่หลังบ้านพี่น้อง ก็จะมีต้นวาสนา ระบบเพิ่นก็คือสิปิดกัน